สวัสดีครับพี่น้องพวกบช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ผู้ใดมาอีกบัดนี้ โอ้ยไกลบ่ไกลไหนก็มาอีก อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแสง พ่อแสงข่อยมีแนวหนึ่งเสียเจ้าผ้าข่อยไปได้บ่
ไปใส่
ตากฝนนี่ไปน้ำคนกับข่อย
ไปไปกับไปตัวมาเหรอแม่เปียกฝนมาจากบ้านไผ่เหรอแม่
เพื่อลูกสาวเจ้า
เออ
บางเช้าข่อยไล่สด
อืม
น่าจะเห็นน่ะพี่น้องคนสนับสนุนมาข่อยสิไปสั่งเค้กจังหาปอนด์
ครับได้เลย
ข่อยว่าเอารถข่อยไปได้สิไปไล่ลุยฝนไปกับเจ้า
เออ อ่า
เจ้าพร้อมบ่กับลูกสาว
พร้อมครับ
ไปสันไป ไป <laughs> พ่อแสงกูบ่ท่านได้นั่งพักเลย เจ้าโอเคบ่บ่ให้ข่อยบังคับได้
ไปมาแล้วเปียกน้ำเปียกน้ำกันตัว
เอาโอเคโอเคเอา
มานี่กับเพื่อผู้เดียวนี่ละ
มาสันไปข่อยสิพาไป ไปสั่งเค้กบ้านแพงก่อนซื้อตำบักหุ่งมานำตัว เอาแม่
เอาจริงไปพี่ละ
จะเออตื่นแล้วเตี้ย <laughs> มื้อนี้มันเกิดลูกสาวน้อยจะเด้เพิ่นเกิดได้ไงกับแม่เพิ่นแม่เพิ่นวันที่สาม ไปไปไป ไหนๆก็ไปไปละ ข่อยบ่รถเข้าไปดอกมันยาก ไปมอไซค์ละออกไปทางนี้ละ ตรงขามเซเว่นตรงขามเซเว่นเลยร้านเค้กอ่ะ เดี๋ยวสิซื้อตำบักหุ่งมานำไปเจ็ด เดี๋ยวได้ขยับกัน รถทีมงานข่อยก็ เออไป ป้าเจ้ากับพวกพวกข่อยเนาะไป ออกทางซ้ายเลย รถข่อยสิหาหยังมาถมอยู่ ข่อยตอนรถตกหลุม
มันเราเอาหินคุกมาลงเอาเอาหินสามทีมาลงเลยครับหินคุกลงมาได้
เออ นี่พี่น้องเอาเดี๋ยวสิไปใส่พี่น้องสิพาไปสิพาเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องนั่งมอไซค์ไปลุยฝนไปเลยพี่น้องเนี่ย ลุยฝนเน้นๆเลยเนี่ย ว่าพี่เล่นๆครับนี่ฝนเลยเนี่ย
เอาไหน
พอไปเช็คคุณไปคุณ เอาตำปลาเป็นเพชรถุงนึงเดี๋ยวมาเอา ตำปลาเป็นเพชร ครับน้อง ตรงไปเลยแล้วมาแสง ตรงออกไปเลย ครบรอบอะไรสิบเจ็ดเสีย อ่ามันยังเด็กหน่อยอยู่ตัวเนี่ย
ไว้หน่อยหน่อยนึงแหละเอาย่องเลยล่ะเนี่ยเอาย่องเอาย่องเลยล่ะ
โอ้ย ยังเด็กหน่อยอยู่ตัวเนี่ย
เอาอ้อเลยล่ะ
โอ้ย สู้คอย
เอาไปอยู่อื่นแล้วไว้หา แลดทั้งอื่นแล้วที่ว่าได้
สู้คอย สู้คอยสิลงกรุงเทพได้ฝนสิเบิดประหลาดยี่ห้าเนี่ย ฝนสิเบิดว่ายี่สี่ห้าเนี่ย เอาไงไปที่ยี่สี่แต่วงหนึ่งข่อยเปิดวงนี่จังไดกัน ไอ้เพิ่นผ่านนี่เด้อพายุเอ้ย คือว่าวันที่ยี่สิบสามบ่
แม่น
สาธุฝนฟ้าเบิดแต่ก่อนนี่เด้อ
แต่ว่ามันสลายเลยเด้ทั้งข่าวจะไม่เศร้านี่สลายแล้ว
บ่ โอ้ยนี่พี่น้อง ไปนี่ไปแหละลุยลุยฝนเลยครับพอพอแสงพี่น้อง
เห็นว่าสลายแล้ววันนี้
บ่เห็นสลายนะเถอะ เจ้ามาได้ใส่นี่
บ้านไผ่
โอ้บ้านไผ่ บ่ไกลสั
เจ็ดสิบโล
เอาพี่น้องเดี๋ยวไปร้านเค้กก่อน นี่พี่น้องฮอดปากทางแล้ว ลุยฝนก็บ่แสงโดยเฉพาะเลยเจ้าขับไปทั้งสายมือสิเขียนมาร้านเค้กบ้านแพงนั่นแหละ
โอ้ย
เค้กหลายแล้วก็บ่มีหยังดอกบ่ต้องซื้อดอกตุ๊กตาตุ๊กตาเอาเค้กนี่แหละ ทุเรียนเข้าไปในเมืองพุ่นบ่เข้าดอกฝนมันตกเบิดมื้อ ตกตั้งแต่ตีสี่พุ่น ซื้อกุ้งบ่เหรอ เอาไปเผาบ่เนาะสั่งกุ้งสักเม็ดเลยว่าวะ สั่งกุ้งจักสามโลนะ เนาะ นี่ว่าเจ้าอยู่เซเว่นนี่เห็นบ่
แมน
เอา ลูกสาวมันมักทุเรียนมันมา มันมักทุเรียนมันมาลูกสาวน่ะ
แมนไปวะเอาวะ
ว้าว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  โอเคนี่นะทุเรียนไปซื้อในโกโก้สุกนะ
ใจวะ
ไปนี่เค้กมันแพงนี่นะนี่เค้กมันแพงนี่ละ
ใจวะ ใจวะ ใจวะ
เจ้าเจ้าใจหรอข่อยบ่ใจ มวยหนอนเปียกไปแล้ว อ่าเค้กเอา ปาด เค้กสองปอนด์หมดเลย จะได้จักห้าปอนด์เอ๊ะไทยได้บ่
เอามาได้จ้ะ
จะได้จักห้าปอนด์
เอามา
เนาะเอามื้อนี้แหละ
มือนี่ทันบ่
ทันบ่
มันไม่ยักบ่อน
มันมันจะเฮ็ดได้หนึ่งกับสองไว้
เอาสองก็ได้มะเอาสองกับพ่อเออ เอาโดเรมอนเลยครับผม
เอาซะ เดี๋ยวจะมาแรงหรือว่าจะมาแล้วจะมาเอามันบ่
นะ เอาไป
ขอเสียตอนไหนมันช่วงไม่ตู้แซ่เด้
เดี๋ยวไม่มาเอาก็ได้
เออเดี๋ยวจ่ายไปก่อน
เอาจ้า ว่าคันครบก่อนได้ต้องสั่งไว้นะจ๊ะมันเฮ็ด
บอกคอยกัน
ประมาณจักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแม่
ได้อยู่สามสี่โมงได้อยู่
แต่แม่ค้ามันยากแม่
บอสามสี่โมงเจ็ดนี่ขอยได้บ่
บ่ได้จ้ะแม่ค้ายากคันยามยามแบบว่าช่วงบ่ายสิต้องเฮ็ดงานสั่งให้ลูกค้าอีก
อืม โอ้ข่อยก็ลืมข้าวเนาะเอ้า นี่แล้วนี่แล้วก็
ครับ
ใส่เลขหนึ่งจะไปใส่ละ
เดี๋ยวได้จ้างหาก่อน แม่ค้าก็บ่ได้ให้
โอ้ย เอาสักสองสามก้อนก็ได้ดอก
เอาเอาสองกับก้อนไปให้ต้นหลิวไปแล้วก้อนนึงแล้ว
อืม
เลขหนึ่งบ่
แมนแมนแมน นี่เลขเจ็ดอยู่นี่
ลองเบิ่งกันเนาะ
อืม เด็กเจ็ดนี่สีชมพูวะ
นี่ครับสงสัยนอนจะบ้าง สุขสันต์วันเกิดคนหน่อยเด้อจากพ่อฮักแม่ฮักเด้อ
ไปจ้า
นี่ครับพี่น้องโอ้ย ข้อยอยากสั่งจักสิบปอนด์นี่
จะทางกลับบ้านได้
เรา ต้องสั่งขามมือไว้ว่าซั่นเอาอย่างดอก นี่ มีเค้กกันมีเค้กทุเรียนบ่
เฮ็ดทุเรียนต้องสั่งไว้จ้ะ
ต้องสั่งอีก
มันมันมันบ่เข้ากับหมู่นะ
ไม่หยังกับอะไร
เดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้เอาก้อนหนึงเดี๋ยวมือไม้เดี๋ยวจะจะสิย้อนหลังให้พ่อพ่อได้มือเบื้องหลังให้ให้เบื้องหลังกินอีกก้อนหนึงอ่ะได้สั่งให้อีกเอาบ่เป็นหยังดอก
เอาตั้งมีละเดี๋ยวอันนั้น
เออเดี๋ยวจังว่ากัน
มันว่างน้ำปูบ่ได้
แต่เจ้าเขียนไว้นะ
จ้า
นี่ครับพี่น้องเอา โพแสงก็มาแบบเสื้อไผ่มาแบบบ่บอกบ่กล่าวข่อยข่อยก็เงือดไหล ปาดปังอันจักบาทนี่ครับเป็นตาแซ่บแท้
ค่ะค่ะแซ่บ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ
ว่าหาตัวถืออยู่
อันอันนี้ก็เป็นบ้าเป็นบอ ผู้ฝนฟ้าตกกับบ่อยู่
เฮ้ย มึงอย่าว่าเด้อกรุงเทพกับไปมาเลยเนี่ย
มาเพื่อลูกป่ะเนี่ย ฮะ
แม่
จะมาเพื่อลูกโดยตรงเล่นมา
แม่
โพดโพดนะพี่น้องโอ้ย
กรุงเทพกับไปเลยนี่แม่
นี่ครับพี่น้องสุดยอด หาที่ไหนได้บ่มีอีกแล้วครับ หักแพงเอ้ยเบิ่งกันเด้อเนี่ยหาคนแพงสำนีบ่มีได้ลูก คือเอาเรื่องตากฟ้าตากฝนมาสำไหนเบิ่งเอาที่ล่ะพอ โอ้ยตั้งใจเด้อลูกเด้อมันเกิดมันหยังก็ตั้งใจเอาสู่เอาบ่แม่นแต่แซ่บอันนั้นนะ บ่แม่นแต่มันเกิดเด้อลูกเด้อ เมื่อใดก็คิดดีทำเดียวนะลูก เออ เอาไว้ก่อนเด้อฝากแชร์ไว้ก่อนนี่ครับพี่น้องเอวแหน่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นฮักแพงสำไหนโอ้ย
เอาทุเรียนบ่
เอาทุเรียนครับรถเข้าไปในตัวอำเภอได้ดอกบ่ยากดอก
มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
บ่บ่บ่ เซว่านี่มีเขามาจองมาแล้วบ่เนี่ย
อะไรจ้า
เห็นบ่ขนมเค้กก้อนเห็นบ่
แม่น
ต้นหลิวได้เนี่ย พ่อ เนี่ยสิบเจ็ดที่กันได้บ่เนี่ย
อะไรจ้าบ่จ้า
แม่นอยู่เลยเห็นเลขเจ็ดนี่
อันนี้ของของเด็กน้อยสั่งไว้จ้ะ
นั่นละนี่ละของข่อย
ใครว่า ใครว่าแม่นเจ้าเดียวกัน หาเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไม่พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เอา จังไดก็เป็นกำลังใจให้กัน อีหยังนี่กาแฟบ่
จ้าจ้า
ชาติ
แม่จ้าเป็นชาไต้หวันกาแฟบ่มีจ้ะมีแต่ชาชาไต้หวันนมเย็นชาเย็นชาเขียว
มีกาแฟบ่ จะกินบ่ นี่ครับพี่น้อง
เอาบ่ล่ะถ้าเอาก็เอาเลย
โกโก้
นี่ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวถ้าเบิ่งให้กำลังใจคุณหน่อยกันว่าสิเป็นจังไดเค้กก้อนนี้แม่นแท้นี่เห็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดแม่นแท้เลยนี่เอาพี่น้องครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ